ในช่วงที่เรากำลังเฝ้าระวังโควิด-19 ขอให้พี่น้องที่เข้าร่วมนมัสการพระเจ้า ร่วมกันปฏิบัติตามระเบียบการใช้สถานที่ของคริสตจักรดังต่อไปนี้ 1. ขอพี่น้องเช็คชื่อที่จุดลงทะเบียน และทำการตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่ด้านหน้าห้องนมัสการนะคะ 2. ขอความร่วมมือพี่น้องทุกคนสวมใส่หน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาการอยู่ในห้องประชุม ซึ่งถ้าใครไม่มีหน้ากากทางคริสตจักรได้จัดเตรียมไว้ให้พี่น้องทุกท่านนะคะ 3. พี่น้องรับน้ำดื่มคนละ1ขวด และเก็บรักษาไว้ที่ตัวตลอดเวลา เพื่อจะไม่สลับกับน้ำดื่มของคนอื่น หรือพี่น้องสามารถนำขวดน้ำหรือแก้วน้ำของตนเองมาได้ และกดเติมน้ำได้ที่ถังน้ำสแตนเลสที่เราได้ตั้งไว้ที่จุดน้ำดื่ม และช่วงนี้เรางดการใช้แก้วน้ำร่วมกันนะคะ 4. เวลาที่พี่น้องจะใช้ห้องน้ำพี่น้องสามารถหยิบสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อฉีดพ่นบริเวณโถสุขภัณฑ์ก่อนที่พี่น้องจะเข้าไปทำธุระส่วนตัว หรือหลังจากที่พี่น้องทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำเสร็จนะคะ ในช่วงนี้จึงขอหนุนใจพี่น้องให้ร่วมปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด โดยไม่ถือว่าเป็นภาระเพื่อร่วมกันปฏิบัติตามแนวทางของศูนย์การควบคุมโรคโควิด เพื่อลดการแพร่กระจาย และเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสบายใจ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่าน ที่จะผ่านเหตุการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกัน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ